สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง easytech Channel นะครับ วันนี้เราก็มีข่าวมานำเสนอนะครับ เป็นข่าว คลิปจาก TikTok ท่านหนึ่งนะครับ แสดงให้เห็นผู้หญิงซึ่งเป็นพยาบาล นักศึกษาพยาบาลนะครับกำลังข้ามทางม้าลาย แต่ว่ามีรถยนต์ ไม่ยอมหยุด ผมก็ไม่เข้าใจนะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยมาก เหตุการณ์ที่ว่าคนข้ามถนนแล้วรถไม่ยอมหยุดให้คนข้ามถนนก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับเนื้อหาข่าวนี้นะครับ เกิดขึ้นเร็วมากๆ หลังจากผู้ใช้ TikTok ชื่อ auaii.z นะครับนำคลิปจากกล้องหน้ารถนะครับ มาโพสต์กับเหตุการณ์ตรง ทางม้าลาย พร้อมระบุข้อความว่า จิตใจทำด้วยอะไร ซึ่งในวิดีโอนะครับจะเห็นบุคคล ซึ่งเป็นนักศึกษาพยาบาลนะครับกำลังข้ามทางม้าลาย ซึ่งรถคันหนึ่งก็หยุดแล้ว แต่ว่ายังมีรถอยู่คันหนึ่งไม่ยอมหยุดนะครับ โดยแสดงภาพขณะ ตนเองนั้นกำลังชะลอจอดให้นักศึกษาพยาบาล3คนข้ามถนนนะครับ ซึ่ง เดินจนจะถึงเกาะกลางอยู่แล้ว กลับจับภาพรถตู้ซึ่งมาด้วยความเร็วไม่ยอมชะลอรถจนเกือบจะชนนักศึกษาพยาบาลทั้ง3คนทางเลนขวาสุด ซึ่งโชคดีนะครับ ที่ทั้ง2คนไหวตัวและหลบรถทัน จึงไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ทางด้านรถตู้คนดังกล่าวก็รีบขับออกไปทันที ปราศจากคำขอโทษเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นับตั้งแต่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ก็กลายเป็นไวรัลที่มีชาวเน็ตพูดถึงกันอย่างล้นหลามนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะครับ ผู้รับชมมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับซ้าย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 โอ้จ้าผมไม่ได้ดูดยาตาผมแดง